ตอนนี้แฟรนไชส์ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สาขาแล้วค่ะ ถ้าเกิดวันไหนหมูทอดออกมาแล้วมันไม่สวยอ่ะ พี่ไม่ขายเลยนะ พี่เอาแจกคนเลย ด้วยความที่มันเหนื่อยสะสมกันทุกวันอ่ะ คือย้ายไปอยู่ตรงนู้นได้ประมาณ สาม ปี แฟนพี่ก็เลยพูดขึ้นมาว่า เธอเราจะยกกระติกข้าวเหนียวยกถังแก๊สอย่างเงี้ย จนถึงอายุเท่าไหร่วะ ห้าสิบ ฉันไม่ไหวแล้วนะเว้ย คือมองเห็นอนาคตว่ามันยากแล้วอะในวันที่เราหมดแรงแล้วว่าเราจะหาเลี้ยงเขาต่อไปได้ไหม วันหนึ่งเราอยากจะนั่งนั่งมองสิ่งที่เราสร้างขึ้นมามันเติบโตไปเรื่อยๆ โดยที่ที่เรายังมีรายได้อยู่อะ พี่มองว่าด้วยตัวเราเองก่อนอันดับแรกที่จะทำให้เราอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้หนึ่งด้วยความที่เราเป็นคนจริงใจอยู่แล้วอะเราขายเราอยากให้ลูกค้าได้กินของดีอะมันทำให้เราขายสินค้าของเราได้ดีด้วยร้านของเราอะค่ะคัดเลือกวัตถุดิบอย่างดีอยู่แล้วสดสะอาดใหม่ทุกวันข้าวเหนียวนึ่งใหม่หมูทอดใหม่ทุกวันนะคะถ้าเกิดวันไหนหมูทอดออกมาแล้วมันไม่สวยอะพี่ไม่ขายเลยนะพี่เอาแจกคนเลย จุดเด่นของทางร้านเรานะคะก็จะอยู่ที่ตัววัตถุดิบนะคะหมูที่เราใช้อะค่ะเป็นเกรดที่ส่งให้กับทางโรงพยาบาลให้กับทางโรงแรมที่แบบเอาไปปรุงอาหารให้คนไข้หรือว่าให้แก่แขกที่ วี ไอ พี อยู่แล้วค่ะโดยตัวหมูที่พี่สั่งอะค่ะมันจะเป็นสันนอกสันนอกพี่ก็จะให้เขาอะเลาะมันออกแล้วก็ตกแต่งชิ้นให้มันเป็นเส้นแดดเดียวที่สวยงามแล้วในส่วนของข้าวเหนียวอะค่ะเราก็จะเลือกเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูข้าวเหนียวของทางร้านเราก็จะมีอยู่สามแบบก็จะมีข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวอัญชันข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวก็จะเป็นข้าวเหนียวแช่เป็นข้าวเหนียวขาวปกติเลยค่ะในส่วนของอัญชันนะคะเราใช้เป็นดอกอัญชันแห้งซึ่งเราจะต้มเอาดอกอัญชันแห้งค่ะเพื่อที่จะกรองเอาของน้ำอัญชันนะคะมาแช่ข้าวเหนียว ส่วนข้าวเหนียวดำก็จะเป็นข้าวเหนียวลืมผัวมันจะมีคุณค่าทางอาหารเยอะอยู่แล้วในส่วนของวัตถุดิบเราก็จะเลือกอย่างดีเลยตอนที่หมูแพงพี่ก็ยังขายเหมือนเดิมเลยค่ะให้เท่าเดิมคุณภาพเหมือนเดิมไม่ได้ลดคุณภาพลงไม่ได้ลดปริมาณลงหรืออะไรก็แล้วแต่กำไรมันอาจจะน้อยแต่มันก็คือกำไรอ่ะมันก็ยังได้กำไรอยู่ ด้วยความที่เราคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีอยู่แล้วอะค่ะเราก็เลยขายในราคาไม่แพงเราขายเริ่มต้นที่หนึ่งอย่างยี่สิบห้า สองอย่างสามสิบส่วนพี่มองว่าสิ่งหนึ่งที่ลูกค้าชอบไม่ไม่ใช่ว่าในตัวของข้าวเหนียวหรือหมูนะคะในในความที่เป็นแม่ค้าในความที่เป็นตัวเองอะเรายิ้มแย้มแจ่มใสเราเรามองเรื่องการขายไม่ได้มองแค่กำไรอะค่ะเราเห็นมิตรภาพที่มันมากกว่านั้นอะในความเป็นพี่น้องกันซะมากกว่าเลยเพราะว่าลูกค้าที่เนี่ยส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำจริงๆตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มขายอ่ะจนถึงวันนี้ลูกค้าคนเดิมก็ยังเดินกลับมาซื้อซ้ำมันทำให้เราภูมิใจในตรงนี้ค่ะ พี่มองว่าข้าวเหนียวหมูทอดมันเข้าถึงทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนพนักงานหรือพ่อบ้านแม่บ้านอะไรก็ตามแต่ที่อยู่บ้านนะคะด้วยความที่มันเป็นอาหารเช้าหรือว่าด้วยความที่ข้าวเหนียวกับหมูทอดมันมันเข้ากันอยู่แล้วมันอยู่คู่กับคนไทยอยู่แล้วพี่ก็เลยไม่ได้ชี้ไปว่าตัวนี้มันจะต้องอยู่กลุ่มเป้าหมายไหนคือทุกคนทุกเพศทุกวัยสามารถทานได้อยู่แล้วค่ะ ทำเลตรงนี้ค่ะมันเป็นโฮมออฟฟิศอยู่แล้วคือคนเนี่ยจะจะช่วงเช้าเนี่ยจะเข้ามาทำงานก็ต้องผ่านเส้นนี้อยู่แล้วที่พี่อยู่ช่วงที่จะได้ช่วงเช้าช่วงเที่ยงก็จะได้กลุ่มกลุ่มพนักงานออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็เด็กนักเรียนที่จะเดินทางไปโรงเรียนก็จะออกจากทางนี้เหมือนกัน จุดเริ่มต้นที่เราอยากจะทำธุรกิจข้าวเหนียวหมูทอดให้มันเป็นแฟรนไชส์นะคะตอนแรกเลยอ่ะก่อนหน้านี้ที่พี่ทำของอ่ะพี่อยู่รามอินทรามันต้องตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็เตรียมหมูเตรียมอะไรยกขึ้นรถแล้วก็เพื่อที่จะมาทาวน์อินทาวน์ซึ่งเวลาเดินทางเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีกว่าจะมาถึงทาวน์อินทาวน์แล้วเราก็ต้องขนของลงรถเพื่อที่จะเซตร้านนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆด้วยความที่มันเหนื่อยสะสมกันทุกวันอ่ะแฟนพี่ก็เลยพูดขึ้นมาว่าเธอเราจะยกกระติกข้าวเหนียวยกถังแก๊สอย่างเงี้ยจนถึงอายุเท่าไหร่วะห้าสิบฉันไม่ไหวแล้วนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่มันเหนื่อยสะสมกันทุกวันอ่ะพอเขาพูดอย่างนั้นพี่ก็เลยคิดต่อว่าเฮ้ยแล้วเราจะยังไงดีวะพี่มองไกลมากมองไปถึงลูกหลานว่าแบบถ้าเขาโตขึ้นมาแล้วเขาจะมาทำแบบเราเหรอที่เราทำทุกวันเนี้ยเราไม่ได้มองว่าเราจะทำเพื่อความยั่งยืนของเราหรอกเรามองเห็นลูกหลานอ่ะพี่มีลูกคนหนึ่งมีหลานสี่คน พี่ แค่สงสารเขาอะ คือมองเห็นอนาคตว่ามันยากแล้วอะคือแม้กระทั่งไปทำงานอะไปสมัครงานเนี่ย ขนาดตัวเราเราเป็นคนที่เรามีเรารู้สึกว่าเราอดทนแล้วอะมันยังยากที่จะอยู่ได้เลยอะแล้วถ้าเกิดให้เขามาแบบ มันต้องขายขายขายแบบแผงลอยเหมือนเราอะเขาจะอยู่ยังไงในวันที่เราหมดแรงแล้วว่าเราจะหาเลี้ยงเขาต่อไปได้ไหม พี่ก็เลยเลื่อน Facebook แล้วไปเจอทางของรายการชี้ช่องรวยอะค่ะแล้วก็เขามีการสอนแฟรนไชส์พี่ก็เลยไปลงเรียนพอไปลงเรียนเสร็จปุ๊บก็มีมันก็มีความมั่นใจขึ้นมาระดับหนึ่งจากที่เรารู้อยู่แล้วว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันควรจะขายยังไงมันควรจะทำยังไงเราก็เลยไปเรียนเขาก็จะมีการสอนเรื่องเอ่อคำนวณต้นทุนกำไร เอ่อก่อนที่จะเป็นแฟรนไชส์เราต้องมีคู่มืออะไรก่อนเพื่อที่จะไปสอนให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยว่าอันนี้แหละฉันต้องทำอันนี้แหละต่อไปวันหนึ่งเราอยากจะนั่งนั่งมองสิ่งที่เราสร้างขึ้นมามันเติบโตไปเรื่อยๆโดยที่ที่เรายังมีรายได้อยู่อะ สำหรับลูกค้าที่สนใจธุรกิจแฟรนไชส์นะคะปายข้าวเหนียวหมูทอดห่อใบตองโบราณหนึ่งเลยหลักๆเลยอยู่ที่ทำเลนะคะอยากให้ลูกค้าเนี่ยค่ะสำรวจทำเลที่ลูกค้าคิดว่าตัวเองสะดวกตรงนั้นถ้าเกิดว่าไม่ชัวร์ก็โทรเข้ามาหรือไปไปช่วยดูให้อีกทีหนึ่งได้สองนะคะพอเรามีทำเลที่เราคิดว่าโอเคตรงนี้แหละฉันอยากได้ตรงนี้ขายในส่วนของการ train นะคะไปก็จะสอนในเรื่องของการนึ่งข้าวเหนียวเสร็จแล้วก็จะสอนเรื่องการทอดหมูทอดยังไงให้สวยให้ฟูให้นุ่มทั้งวันแล้วก็ต่อมาก็จะสอนเรื่องการคีบต่อห่อว่าต้องใส่กี่กรัมกี่กรัมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทุกอย่างอะค่ะที่ไปส่งไปอะทุกอย่างมันโดนชั่งเป็นน้ำหนักเท่านี้แล้วพอลูกค้ารับไปอะค่ะลูกค้าก็ต้องทำให้มันได้เป๊ะๆคือมันอาจจะขาดหรือเกินหรือเหลือหรืออะไรก็ตามแต่มันจะมาหลุดไม่เยอะถ้าเกิดลูกค้าทำตามที่ปายแนะนำนะคะในส่วนของการ train นะคะถ้าเกิดว่าสมมุติว่าตอนแรกอะค่ะลูกค้าที่ไม่สะดวกมาเรียนหน้าร้านอะไปไป train ถึงที่แต่ว่าตอนนี้ค่ะถ้าเกิดว่าไม่ใช่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะไปไม่ได้เดินทางไปแล้วเพราะว่าหนึ่งในเรื่องของการดูแลหน้าร้านของตัวเองด้วยแล้วก็ในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไปไม่ได้เก็บกับลูกค้าเลยอะไปก็เลยไม่ไม่ได้ไปตรงนั้นแล้วก็เลยให้ลูกค้าเดินทางมาหาเราที่หน้าร้านเพราะว่าตอนนี้ร้านเราคือสามารถรองรับลูกค้าที่มาเรียนห่อเรียนทอดหรือว่านึ่งข้าวเหนียวตรงนี้ได้เลยทุกอย่างจบตรงนี้เลยคือลูกค้าเริ่มขายตามที่ไป train ได้เลยว่านึ่งข้าวตื่นเช้ามานึ่งข้าวเหนียวเราไปทอดหมูหน้าร้านแล้วก็ขายห่อคีบห่อเท่าไหร่ถ้าเกิดปัญหาระหว่างทางอะค่ะลูกค้าสามารถ ไปได้เลยไม่ว่าจะเป็นตีสองตีสามที่ลูกค้าตื่นขึ้นมานึ่งข้าวเหนียวตื่นขึ้นมาทำแล้วมันเกิดปัญหาระหว่างนั้นลูกค้าสามารถโทรกลับมาหาปายได้เลยปายพร้อมจะตอบทุกอย่างที่ที่ลูกค้าทำไม่ได้หรือที่ลูกค้าสงสัยสามค่ะอุปกรณ์ที่จะได้ในการซื้อแฟรนไชส์นะคะก็จะเป็น kiosk หน้าร้านมีตู้โชว์มีขันโตกมีหญ้าเทียมชุดผ้ากันเปื้อนวัตถุดิบที่เราแถมให้ลูกค้าในเซตแรกนะคะก็คือหมูสิบกิโลเนี่ยลูกค้าสามารถนำไปขายได้อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่พัน บาทได้เลยนะคะในส่วนของที่ลูกค้าต้องเตรียมเองนะคะนอกจากรับวัตถุดิบหลักก็คือพวกหมูหมักอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าจะต้องหาซื้อข้าวเหนียวได้ตามท้องถิ่นที่เราอยู่ใกล้หรือไม่ก็เป็นพวกใบตองใบตองก็ต้องจัดเตรียมเองเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะให้ทางแฟรนไชส์ส่งไปให้มันไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งด้วยน้ำหนักและสองด้วยความที่มันเป็นใบตองมันต้องเหี่ยวอยู่แล้วก็เลยไม่ส่งอันนี้ลูกค้าหาหายได้เองเลยค่ะสี่ค่ะในการจัดส่งวัตถุดิบนะคะเราก็จะให้ลูกค้าออเดอร์มาพี่จะบอกลูกค้าเสมอว่าให้ล่วงหน้าให้หน่อยสักสองวันเผื่อเกิดปัญหาอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะคะส่วนวัตถุดิบหลักๆที่เราส่งนะคะก็จะมีหมูกระเทียมหมูพริกแกงสามชั้นทอดน้ำปลาลาบหมูทอดหมูฝอยแฟรนไชส์อยู่ที่ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะตอนนี้มีราคาเดียวราคานี้นะคะมันเป็นราคากลางๆที่พี่คิดว่ามันไม่สูงเกินไปหรือว่าไม่ไม่ไม่ได้ต่ำเกินไป ระยะเวลาคืนทุนเนี่ยถ้าเกิดจะให้พี่บอกว่าซื้อแฟรนไชส์ของพี่ไปแล้วขายดีแน่นอนอ่ะมันจะเหมือนขายของเกินไปอ่ะซึ่งพี่ไม่ใช่คนแบบนั้นอ่ะทำเลและก็ยอดขายต่อวันถ้าเกิดว่าคุณมียอดขาย สองพัน ขึ้นไปกำไรมันครึ่งต่อครึ่งอยู่แล้วหรือไม่ก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันได้อยู่แล้วสำหรับคนที่ขายดีๆจริงๆอ่ะอย่างวันหนึ่ง สี่ห้าพัน หรือ หกพัน อ่ะซึ่งกำไรเขามีอยู่แล้ว สองพัน สามพัน อ่ะระยะเวลาสามเดือนสามารถคืนทุนเป็นไปได้ค่ะตอนนี้แฟรนไชส์ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สาขาแล้วค่ะ คือพี่มีการถ่ายทำรายการของทางเพจชี้ช่องรวยเนี่ยค่ะที่พี่ไปเรียนแฟรนไชส์นะคะพอพอคลิปมันเปิดตัวออกไปอ่ะตอนแรกพี่ก็ไม่รู้นะว่าเอ้ยทำไมลูกค้าถึงโทรมาหาพี่เยอะจังเลยมันเหมือนกับมันดังชั่วข้ามคืนนะคะคลิปที่ปล่อยออกไปอ่ะคนดูเขาเหมือนเขาเห็นเราอ่ะแล้วเขามีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราสู้ชีวิตจังวะคนก็เลยเริ่มรู้จักเรามากขึ้นเรื่อยๆคนก็โทรเข้ามาแล้วก็เข้าไปดูในเพจเราแล้วก็ติดต่อเข้ามาหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะการโปรโมทร้านค้านะคะก็มีทางเพจอ่าปายข้าวเหนียวหมูทอดห่อใบตองโบราณนะคะพอเราเป็นแฟรนไชส์อะค่ะพอมันไปอยู่ตามจุดต่างๆลูกค้าก็เริ่มรู้จักเรามากขึ้นบางคนถึงกับตะเวนกินทุกสาขาเลยนะคะแล้วก็จะมีทางเพจของจังหวัดนั้นๆนะคะมาขอถ่ายทำสาขาแฟรนไชส์ของเราด้วยก็ทำให้เราเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆของร้านเราอะค่ะลูกค้าคนเดิมอะกลับมาซื้อซ้ำทุกวันอะพี่ขายทั้งหมดหกวันอะลูกค้าคนเดิมกลับมาซื้อซ้ำทั้งหกวันอะมันก็คือความภูมิใจของแม่ค้าแล้วอะที่แบบว่าเราขายเหมือนเดิมอย่างนี้แหละทุกวันแล้วเขาก็สนุกกับการกลับมาแล้วเรามาเขามาเลือกอย่างอื่นอะที่มันไม่ใช่เฉพาะมีแค่หนึ่งอย่างสองอย่างอะแต่เรามีทั้งหมดเจ็ดแปดอย่างเก้าอย่างบางทีพี่แบบเอาอะไรมาขายแล้วลูกค้าก็เลือกอะมันทำให้พี่สนุกไปด้วยอะพี่อยากหาอะไรใหม่ๆมาเพิ่มมาอะไรอย่างเงี้ยให้ลูกค้าเขาได้มีได้เลือกได้เลือกไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆการทำอะไรก็แล้วแต่มันยากหมดทุกอย่างอะมันมันเป็นการทำเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆอยู่อย่างนั้นอะความอดทนนะหนึ่งความอดทนมันต้องมีแล้วมันก็ต้องมีใจรักในการทำอะไม่ว่าอะไรก็ตามแต่พี่มองว่าถ้าเกิดแค่อดทนทำไปเพราะว่ามันเป็นหน้าที่แล้วเราไม่ได้มีใจรักมันมันออกมาไม่ดีแน่นอนแต่ถ้าเราทำแล้วเรารักมันแล้วเราสนุกไปกับมันเราอยากพัฒนามันอยู่เรื่อยๆอะสิ่งทุกอย่างมันจะคืนกลับมาให้เราเองว่าวันหนึ่งเราจะประสบความสำเร็จได้ถึงมันจะไม่สำเร็จแต่ระหว่างทางที่เราทำไปทุกวันอ่ะมันมีความสุขอ่ะนั่นมันคือมันคือสิ่งที่ดีแล้วอ่ะพี่มองว่าอย่างนั้นนะคะ
อ๋อมันมันมันถูกดีอะครับแล้วก็ค่อนข้างอร่อยกินกินได้สบายเลยครับหมูเขาแบบดีเลยครับนิ่ม กินง่ายครับแล้วก็มันถูกปากเราด้วยครับรสไม่จัดมากแต่ว่าก็คือแบบรสชาติกลมกล่อมอะไรเงี้ยฮะ
มีครับมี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 เพื่อนบนออฟฟิศส่วนใหญ่จะฝากซื้อครับด้วยความง่ายแล้วพี่เขาให้เยอะมากๆครับใช่
ทุกวันนี้นะคะเรา มองเห็นเป้าหมายของเราขึ้นมานิดนึงแล้วแหละเรามีความรู้สึกว่าถ้าเรายังทำแบบนี้รักษาคุณภาพรักษามาตรฐานแล้วก็บวกกับการที่เรามองธุรกิจตัวนี้ว่ามันจะต้องเป็นธุรกิจที่เติบโตขึ้นมาอย่างแน่นอนไปมองเห็นอนาคตตัวเองว่าวันหนึ่งฉันจะต้องนั่งมองดูธุรกิจอ่ะฉันจะต้องมองโรงงานของฉันอ่ะแล้วก็ครอบครัวของฉันต้องไม่ลำบากอีกต่อไปความสุขของพี่คือเห็นครอบครัวมีความสุขค่ะ ร้านข้าวเหนียวของปายนะคะสดสะอาดใหม่ทุกวันค่ะข้าวเหนียวนุ่มหอมข้ามวันหมูก็ยังนิ่มแล้วก็หอมข้ามวันด้วยค่ะหน้าร้านปายข้าวเหนียวหมูทอดห่อใบตองโบราณนะคะสาขาแรกสาขาของปายเองนะคะอยู่ที่หมู่บ้านทาวินทาวน์ค่ะซอยทาวินทาวน์สามนะคะตรงเข้ามาจะเจอเซเว่นร้านเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเลยค่ะเวลาเปิดร้านนะคะก็เปิดตั้งแต่หกโมงจนถึงบ่ายสองนะคะถ้าเกิดมาไม่ถูกนะคะลูกค้าสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า หกค่ะ